บรรยากาศยามแลง บรรยากาศยามแลง ไม่ใช่หนูกำลังคุ้มไก่เอา เกียไก่เกียไก่ไก่เฮียนนี่ ไก่เฮียนนี่แม่นนั่นไปเฮียนนั่นพี่น้อง เอาบรรยากาศยามเย็นเย็น เก็บภาพยามเย็นเย็นอยู่บ้าน
ฝรั่งเศสเลย
แมงดาพะนะพี่น้องตัวนี้เป็นแมงดาพะนะ แมงดาคุ้ม
ว่ากูสิว่าแล้วสองไก่ผูสามตัวบ่สูงมันเลยเนี่ย
พูดน่ะมันก็สิขึ้นบวยมาอีกนะแมงดาตัวนี้พูดน่ะมันสิไปคุ้มเซิงอย่างเดียวพี่น้อง มันบ่กินข้าวเด่นไปคุ้มเซิง เพิ่นเลย เพิ่นไร ปาหนูไรมา
ไก่เนี่ยหาตัวหกตัวบ่
ไปแล้วไปแล้ว
ฝักอยู่ในห้าง
ไป
ไก่แม่ลูกอ่อนฝักเป็นหวาน
ไปแล้วไปคุ้มเซิงแล้วพี่น้อง เฮ้ย เอามันตัวผูเนาะมันมีอันนั้นเนาะมันก็อยากเซิงตัวเนาะ เกียไก่เกียไก่ ตัวนี้มามามาคอยยองมาเด้เพ้อบ่ได้เซิงไว้โลดเดี๋ยวนี้
ไล่ขาเขาดอกคน ไก่ปูสามตัวว่าสูมันเลยบัดของเจ้า มันหวงไก่แม่
ไปยังไปยังฮะ ไปหาผู้สาวติ
ผมเมื่อวานไหนไก่บักเจือนหรอสองบังคับควบสร้างไอ้ควบขืนไอ้ไก่กี่ไรวางไหนน่ะนะ
ว้ายลอยเป็นหยังล่ะน่ะ
เอาว่ากับแกว่าไม่ยัง คุ้ยเหยียบที่มันกะแมวกัน
ว้ายแต่เล็โตนแท้
ก็นั่นดัวกลัวเขาเป็นรีไว้ในพุ่นแล้วมือมือหนึ่งกูมาบ่ทัน ตัวหนึ่งเสื้อข้างหัวตัวหนึ่งเสื้อข้างกวมึงวางไหน
ว้ายแต่เล็โตนแท้ป้าหนู
ท้ายแล้วเพียงแหม่ ก็ถ้ากูจะได้ขาดินอกลัวไก่แม่งด่าก็กลัว
เล็ เล็โตนมัน
มันมันมันหวงตัวเมียตัว
ต้นบะขามแปรหวานเฮือนฝาดนี่ โอ้ขามแปรหวานก็กินเลยจะไหนมีหน่วยหรอติ โอ้มันหวาน มัน ไอ้ต้นบักงิ้วแก่แล้วเด้เนาะป้าหนู แก่บ่นี่ เนาะ เออมันแก่แล้วกินเมียงบ่ได้มันแก่ บัดนี้รอตะนุนอย่างเดียวบัดนี้
ก็นี่นะกินจะมาปาก
<laughs> เนาะ ปากแหลกใกล้ใต้เนาะ
แตกไปเลย
กินเมียง
ไอ้กูจะเข้าไปละเลย
เออเอากองให้เพิ่นนะโอ้ยจะเลยโตนศาสตร์เนาะ
เอาไงว่าเขาคุ้มเส้นแต่ยังว่าเรากูก็เรียกอะไรตัวหนึ่งเส้นข้างคนตัวหนึ่งเส้นข้างหน้า
เออ หนีบ่ได้อะ
ไว้ไม่ได้แล้วว่าขานักกูนักโตสุบะ
โอ้ยเพิ่นอีหยังเหยียบเพิ่นบูนี่ ไก่พิการคุ้ยเหยียบพระใดบูพี่น้อง
ว่าเหยียบไก่เหยียบกู
เออ
นวด
มันมันเป็นตะโดนไปป่ะหนู
จะได้น้อยจะได้น้อยเนี่ยครับแปะแปะ
โอ้ตะเกิดมาเลย โอ
บอกกู้กับพวงแล้วนั่นล่ะ วันนี้มันก็เป็นแปะแปะ
เจ้าบ่ขังมันติ
นี่จะได้ค้างไว้ใส่เหลืองอยากให้มันยางถ้ามันมีไก่บักโจรสองตัวมูนี่ก็ว่าอะไรได้กู
บักโจรแต่มาคุ้มเซิงเนี่ย
อ้าบักโจรสองตัวตัวหนึ่งจิกทั้งหลังตัวหนึ่งซึ่งข้างหน้ากันยังวะ
อืม
เออขาม
เฮ้ยโจรศาสตร์เนาะ
เออเหี่ยเบิ้งเบิ้งเหล่ไม่ได้กลมเบิ้ง
อืม
หยิกมันหลายเสื้อมันหลายเหยียบยำมันหลายคนนี้
เออเออมันกินอยู่น่ะอยากอยู่น่ะน่ะ
เออคุณนะมึงได้เสียง ก็กลัวแม่มึงเอ้ย อัน ตัวนึงก็หยิกเสื้อทางกดงับงับทางนี้ก็
<laughs> ไปบ่ได้อ่ะ
ไปว่าได้ด้วย
ไปบ่ได้เขามาเซิงอ่ะนั่นมาแล้วมาแล้วนั่นน่ะ
เออ นั่นด้วย จะว่ากลัวโอ้ยจะไปกำเป็นเวรอย่างนอกกลัวนี่
จังสี่ดัวปาหนู จังสั่นดัว
บัวจะพ้นจะสัตว์
เว้ยจังสั่นดัว เจ้าสร้างว่าแท้
คนจังสี่เขาย่ายอย่างยวน ฟังจะเสริมไว้แต่ย่ายบอกมันอ่อนตอน ขาสีหลีดจักสีละ
เออ
มันสิหนาสิจังดาล่างนะ
เออเพิ่นสวยแต่ว่าเพิ่นบ่ เต็ม
ว่าเต็มตะวันอยู่คือเข้าให้ได้
จังสั่นดัว
ไปเลย
ยังว่าให้ว่าเจ้าของโชคดีเพียงป่าหนูเหมือนไปได้มาได้นี่แม่
ไม่ได้กับเป็นตาซ่า
ครบสามสองแม่
เอารถโยกไปหาผู้บ่าวเอา
<laughs> ปัญหาบ่ได้เต <laughs> ว้าย
คือว่าตายคือคือหัว
<laughs> ปื๊ดต้นบักหูคือดกแท้
บอกหูยางงามนึงเอาไปโลด
อืดกำลังเป็นหน่วยหน่อยอย่างงามเลย บักหูสดๆพี่น้องเอ้ยเบื้องต้นบักหูหอม
ต้นบอกหัวเขาปลูกที่สามต้น
เอองามคักงามแน่เป็นหน่วยกากซากอยู่ เอาบรรยากาศยามแรงแรง เก็บภาพบรรยากาศเนาะ ปัญญาฝรั่งเศสก็สิได้เบิ่งเงินภาพเจ้าของนี่แหละพี่น้อง <laughs> สิได้เบิ่งภาพเจ้าของนี่หุ่มไผ่นี่แม่เอ้ยมานั่งหุ่มไผ่ได้ลูก หุ่มไผ่ หุ่มไผ่นี่หุ่มนี่ดิชุมนุ่มหุ่มชุมนุ่มหนาฮ้อน กาแฟ ฮะ โอ้ต่อยคุ้มเซิงเขา เบิ่งเบิ่งพี่น้องแมงดาพะนะแมงดาคุ้มคุ้มเซิง <laughs> แมง โอ้ไล่ไก่โอ่งนี้ ไล่ไก่โอ่งนี้เต โอ้มาคุ้มตัวแม่ <laughs> <laughs> บรรยากาศหกโมงแลง ที่ศรีชมชื่น วิลล่า มาพี่น้องสิพาเลาะเบิง เหียนเฮียนพี่สาวใหญ่เฮียนพี่สาวคนที่สองอันนั้นเฮียนลูกสาวหล่า เออสามหลังเรียงกันพี่น้องติดกันเลยเด้ มูลมั่งสังขยาอีพอ พุ่นน่ะนอนอากลากไว้ให้ในตื่นแต่ลุงวันน่ะ ฮะ
ตื่นไปโดนแล้ว
คือบ่ยางคือบ่เห็นยาง
ย่างไปใส่หรอ
เอากระยางเหรียญสูดอากาศตัว เจ้าได้กินเขาไป บ่บ่มีแขวยำหรอกตี <laughs> ฟื้นฟื้นลุกขึ้นแล้วมันบ่เนี่ย
ลุกแล้ว
ตี นอนใกล้หน้าผากพ่อบ่แท้
เฮ็ดหยังแล้ว
<laughs> ไม่น่าสิเฮ็ดเจ้าคือบ่ไปเมียนเฮียนซอยข่อยในลุง ข่อยเมียนเฮียนแต่แล้ว
เนี่ยไปแล้วแล้ว
<laughs> ไม่บอกเมียนแล้วก็แล้วแม่นหยังเนี่ยลุงแม่นหยังเนี่ย ไปใส่ต้มไก่นั่นเนี่ย เออ
บ่ทันแก่
ป้าดกล้วยสุกแล้วนี่กล้วยสุกแล้วสิสุกคาเคีย
สร้างบ่ทันแก่
เอาประท่านแกเอาบ่ได้แต่นี่
มันบ่มีฤทธิ์มีเดชอีหยังเลย
โอ้มันซื่อๆอยู่ว่าต่อคันบ่แก
มันเป็นหัวนกเข้านกหยัง
เหมือนหูเสียหูเสียพี่น้องไปกินกับจำจุ เน้นกินจำจุบ่แม่น อันนี้ผักขา ผักสวนครัวรั้วกินได้ อันนี้แม่ยานี่ ฟ้าทลายโจรบ่
สาราโจร
เออฟ้าทลายโจร ชมวิวยามค่ำคืน กำลังสิคำ บรรยากาศพี่น้อง อู้บกม่วง บกม่วงมันตัวนี้แหม่บ่อึดบ่อยากพี่น้อง เอาบักสีดา พุ่นน่ะยอดพระเกษตรก็เอเล่อยู่ นี่แกงใหม่เด้นี่แกงใหม่นี่ ใหม่นี่ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า